สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ หลังจากห่างหายไปหลายมือครับพี่น้อง มือนี้ก็สิมาใส่ปุ๋ยครับพี่น้องทุเรียน แปดสิบมือครับแปดสิบมือประมาณแปดสิบห้ามือครับ มาเขาสิใส่สูตรใดครับ ตัวนี้ก็ใส่มาตั้งแต่ผลแล้วครับ หกสิบมือห้าสิบมือผลแล้วครับ สูตรนี้ครับพี่น้อง สูตรนี้สิ เบ่งผู้ครับพี่น้อง เบ่งผู้ขยายผู้เพิ่มเนี่ย รุ่นสูตรนี้สิ สิตูดบ่แหลมนะครับ สิเบ่งผู้เนี่ยกับเปลือกบางครับพี่น้อง สูตรนี้ สูตรนี้สำหรับ สวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่ครับพี่น้องนี่ กระจายมาเรื่อยๆครับ สิบสิบมือใส่เท่านึงครับพี่น้อง ใส่เท่านึงครับบ่กับบ่ได้ใส่หลายครับเฮากับเบิ่ง จำนวนหน่วยมานำครับพี่น้อง ต้นนี้หน่วยหลายแน่ก็ใส่หลายกำแน่ครับ ถ้าต้นลูกบ่หลายก็ใส่ไป สองกำสามกำครับ ถ้า ถ้าลูกประมาณสี่สิบขึ้นไปก็ใส่ต้นละเป็นโลแล้วพี่น้องแล้วแต่ แล้วแต่จำนวนลูกของทุเรียนนะพี่น้องลูกหลายก็ใส่หลายครับสนามสิบ่พอครับ สูตรเบ่งผู้ขยายผู้ครับพี่น้อง เพิ่มเนื้อน้ำครับพี่น้องใส่ใส่แล้วจังโหดได้ครับพี่น้องอยู่นี่ นี่ก็ใส่ไปแล้วครับนี่เม็ดมันจะออกสีสมๆนะครับพี่น้องปุ๋ยสูตรนี้ เม็ดจะออกสีสมๆครับ นี่ครับ ใส่แล้วก็โหดพี่น้อง ปุ๋ยกระสูตรเนี่ยนะครับเอิ้นว่า เอ็น ที เค เนี่ยนะครับพี่น้อง นี่เด้อพี่น้อง สิบห้า ห้า ยี่สิบห้าเนี่ยครับ สีมันจะเป็นอย่างสีเลยครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับ สีออกสมๆครับ ตัวนี้ครับแล้วแต่สูตรแล้วแต่ยี่ห้อครับแล้วแต่สูตรแต่ละสวนแต่ว่าสวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่ก็ใส่สูตรนี่แหละครับ ใส่จนเก็บผลผลิตแล้วครับพี่น้อง ว่าได้ใส่หลายสูตร คือรุ่นแรกก็ใส่ใส่ตัวนี้จน จนเย็บผลผลิตนะครับรุ่นแรกนะมันบ่หลายครับไม่มีประมาณสามสี่เข่งมี ฝนพาดอกบานก็ใส่รุ่นนี่แหละครับ ใส่จนเก็บผลผลิตเลยครับ สิบห้า ห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าเนี่ยครับพี่น้อง สูตรนี้สิเบ่งผู้ ปีนี้ทุเรียนกับบ่สมบูรณ์ปานใดครับหลังจากพายุมาครับ นี่ครับมันสิเบ่งผู้เบ่งผู้ดีเลยครับพี่น้องนี่ เบ่งผู้ดีครับ ตัวนี้หน่วยมันบ่สมบูรณ์นะครับนี่หน่วยข้างกัน ใบมันบ่ได้ใบบ่ได้ปานใดครับนี่ สูตรนี้เบ่งผู้ดีเลยครับพี่น้อง เบ่งผู้ขยายเนื้อนะพี่น้อง คือใส่ปุ๋ยสูตรนี่กะ จากปกติเฮาสิหดครึ่งชั่วโมงนะครับพี่น้อง เฮาก็หดไปถึงสี่สิบห้าสิบนาทีครับ สำหรับมือเฮาใส่ปุ๋ยเลยครับพี่น้อง คือหดให้มันเปียกที่สุดครับให้มันละลายครับ ปีนี้ก็บ่เต็มที่ไปได้ครับทุเรียนหลังจากพายุถล่มไปแล้วก็เหลือกับ ปัดปลายก็ยังดีอยู่ครับมีน้ำหดอยู่ครับ สำหรับพี่น้องอยู่ทั้งซุ่มพ่อนทั้งหยังเพิ่น ทุเรียนยืนตายกับเบิ่งในคลิปเบิ่งใน ติ๊กต็อก อยู่ครับโอ้ครับ ปีนี้แรงจัดเลยครับ บ่แม่นแรงแต่ภาคใต้ครับ อยู่นี่นี่ฝนตก ถ้านับได้กับประมาณสามครั้งครับอืม รอบแรกกับพายุครับ รอบแรกกับพายุถล่มอืม รอบที่สองมากอะ วังวันที่สิบนี่ครับพี่น้องตก นี่กำลังได้มาหดสวนครับตกกะแห้งแน่อยู่กะได้บ่ได้กำลังได้มาหดนี่แหละครับพี่น้องใส่ปุ๋ยนี่แหละ นี่ก็ตัดหญ้ากำลังแล้ว พี่น้องว่าอันตัดตัดที่ออกเห็นหยังหญ้าเอาไว้ตะคุ้มครับพี่พี่น้องถามอยู่ครับ ตัวนี้มันเป็นหญ้าให้หมูครับ นี่ครับตัดสองมือครับเขียวขึ้นแล้วครับ บ่บ่พอสี่หามือครับ ประมาณสี่หามือนี่ เขียวเลยครับนี่เห็นบ่ครับนี่มันเป็นหญ้าให้หมูนะครับบ่แม่นหญ้าแนวอื่นหญ้าปัก มันก็เริ่มขึ้นแล้วครับนี่ ขึ้นเร็วครับ เพราะว่า เรา ใส่ปุ๋ยไปแล้วเนี่ยตัดหญ้าลงมันก็จะเป็นปุ๋ยอีกชั้นหนึ่งครับ นี่ครับอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งถ้ามันขึ้นเขียวๆก็ตัดลงเป็นปุ๋ยเลยครับนี่ นี่ครับเฮาก็ใส่ ปุ๋ย ตามจำนวนต้นนะครับพี่น้องโอ้ตามจำนวนหน่วยครับ หน่วยเขาบ่หลายเขาก็ใส่ไปครับ แต่ว่าใส่ดูนะครับพี่น้องอยู่นี่ปีนี้ปีนี้ปีนี้ ปีนี้เฮ็ดล่องล่องเฮ็ดสูตรนี่เบิ่งครับใส่ สิบมือนะครับสิบมือครั้งครับ ว่า มันสิสมบูรณ์ส่ำใดครับสิบมือครั้ง ปีที่แล้วนี่ใส่สิบห้ามือครับ แต่ว่าปีนี้ใส่แบบสิบมือครับ ใส่หน่อยแต่ใส่ดูนะครับพี่น้อง นี่ครับ ปีนี้ก็สิ พยายามใส่ ใส่บ่อยเนี่ยครับเพราะว่า ใบเพิ่นก็บ่สมบูรณ์ครับ พายุมา โดนหักโดนโคน นี่ครับ แต่ว่ากระส่งเป็นตะเปียกบางอยู่ครับเบิ่งแล้วครับตูดกับบ่แหลมครับมันสิมีอีก สูตรหนึ่งครับเพิ่นใส่เพิ่นว่ามัน ก็แล้วแต่สูตรเนาะครับเพิ่นใส่สูตรเสมอครับ มันสิตูดแหลมครับเป็นแขก็ได้ผมก็บ่ฮู้กันครับแต่ละสวน ว่านเพิ่นมาเบิ่งว่าเพิ่นใส่สูตรเสมอครับ ตูดมันแหลมครับเป็นเอเคที่จังไดนี่ล่ะผมก็บ่ฮู้ครับ แต่ว่าอยู่นี่ตูดบ่แหลมนะครับ เริ่มเบ่งผู้ครับ เริ่มเบ่งผู้ขยายผู้นี่แหละครับพี่น้องปีนี้ก็ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ นี่ตูดบ่แหลมนะครับทุเรียนแปดสิบกว่าวันนะครับ ประมาณแปดสิบมื้อครับนู่น แปดแปดสิบมื้อครับ ตอนนี้เริ่มโยงแล้วครับ แปดสิบกว่าวันครับพี่น้อง มันก็ใส่ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง บ่ได้ใส่หลายนะครับพี่น้องแต่ว่าใส่แล้วก็หดให้เปียกที่สุดเลยครับพี่น้อง พี่น้องก็ถามว่า ใส่ปุ๋ยสูตรนี่ใส่ได้ตลอดบ่ครับ คือใส่จน จนเก็บผลผลิตนะครับเดี๋ยวอีกประมาณสิบกว่ามื้อเก็บผลผลิตก็ ถือว่าอีกสิบมื้อนะครับสูตรสูตรซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่ ถือว่าอีกสิบกว่ามื้อสิเก็บครับ อยู่นี่ก็สิใส่ปุ๋ยไปเลยครับสูตรเสมอครับหรือสันกะ อินทรีย์เคมีก็ได้ครับสูตรตองหาก็ได้ครับแล้วแต่ครับ คือใส่ครับ ใส่ก่อนเฮาสิเก็บเฮาสิฟื้นฟูต้นนะครับพี่น้อง บ่ได้ว่าอันเก็บหน่วยแล้วบ่ได้ใส่บ่แม่นเด้ครับใส่ครับ ถ้าหลังเก็บผลผลิตแล้วแห้งเริ่มใส่เร็วแห้งครับพี่น้อง อืมใส่เพียฟื้นฟูต้นครับบำรุงให้เร็วที่สุดครับพี่น้อง เพื่อ เพิ่นสิได้ เฮาตัดลูกออกแล้วเฮาต้องบำรุงครับ บำรุงแล้วดึงใบดึงยอดแล้วครับพี่น้อง สูตรดึงยอดก็สิลงให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอก แต่ว่าปีนี้ก็ถือว่า บ่บ่ได้ เต็มที่ไปนะครับ ก็สิได้อยู่ประมาณ จากที่คาดไว้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็สิเหลือบ่ถึงก็สิเหลืออยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องปีนี้ เพราะว่าเจอพายุอีหยังใบกะโลนหน่วยกะโลนครับพี่น้อง ก็เลยมาเฮ็ดใหม่นี่ล่ะ ตอนนี้ก็ นี่ฮดนี่ครับคือคือใส่ปุ๋ยแล้วก็ฮดให้เปียกๆเลยครับพี่น้อง ฮดให้เปียกที่สุดเลยครับพี่น้อง ผมก็เบิ่งหลายๆคลิปอยู่ ทั้งชุมพรทั้ง แกนทั้งระยองครับพี่น้องเพิ่นได้ซื้อน้ำฮดสวนครับ โอ้มีไอ้น้ำครับพี่น้องเฮ็ดทุเรียนปีนี้ ถือว่าวิกฤตหนักครับ ทุเรียนปีนี้ครับราคาสูงแฮงเลยครับ ราคาดีครับแต่ว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้ อืมราคาดีครับ ออกจากสวนก็ยังแพงนะครับพี่น้อง เฮาเฮ็ดบ่ได้ก็ย้อนว่ามัน วิกฤตหลายๆอย่างครับทั้งภัยแล้งทั้งภัยหยังครับ มันมันว่าสิเฮ็ดได้ ทุกคนครับผู้ใดเฮ็ดได้สมบูรณ์ก็ถือว่า สุดยอดของปีนี้ครับ เพราะปีนี้ทุเรียนราคาดีครับพี่น้อง ยอมรับอยู่ว่าราคาดีแฮง ราคาบ่ตก เดี๋ยวทุเรียนเดี๋ยวนี้ทุเรียนภูเขาไฟครับเดี๋ยวนี้ก็ รุ่นแรกก็ถือว่าเบิดไปแล้วครับนี่ รุ่นนี้ก็มิถุนาครับ รุ่นรุ่นนี้มิถุนาครับพี่น้อง รุ่นมิถุนาครับ นี่ มิถุนาครับพี่น้อง รุ่นมิถุนานี่ก็สิ เก็บผลผลิตครับ กะ เบิ่ง ฝ่าฝนนำนี่แหละครับพี่น้อง ฝนตกบ่ยานยานแต่ลมยานพายุนะครับพี่น้อง ภัยธรรมชาติมันหลีกเลี่ยงบ่ได้ครับพี่น้องกะ ป้องกันครับนี่ก็สิได้มาโยงหน่วยครับโยงกิ่งโยงหน่วยโยงมันแล้วเด้ครับพี่น้องนี่ ที่จริงก็โยงรุ่นนี่แหละครับ ประมาณแปดสิบ มือขึ้นไปครับถ้าโยงช่วงหกสิบเจ็ดสิบกะ ได้มา ขยับฟางครับมันขวนสีงอนะครับพี่น้อง แต่ขนาดนี้ยังขวนงอเลยครับพี่น้อง ต่อไปก็โยงกิ่งโยงหน่วยครับพี่น้อง เกษตรทฤษฎีใบกะมาอัปเดตเกี่ยวกับใส่ปุ๋ยพี่น้องมื้อนี้ ใส่ปุ๋ยสูตรเนี่ย เบ่งพู ขยายเนื้อเบ่งพูขยายพูก็ว่าได้ครับสูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบห้าครับพี่น้อง ใส่ ทุกสิบวัน แล้วแต่เฮาสิใส่หน่อยใส่หลายครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งจำนวนลูกของทุเรียนครับพี่น้องเอา ส่วนต้นหนึ่งมีสิบหน่วยเฮาก็บ่ต้องใส่หลายครับ ถ้าต้นแล้วมีหลายเฮาก็ใส่เพิ่มเอาครับนี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง เบ่งผู้ขยายผู้ครับ สูตรนี้ปีนี้ใส่สิบ สิบวันครั้งครับพี่น้องนี่ เบ่งผู้ขยายผู้นี่ครับ สิบวันครั้ง ใส่สิบมือครั้งครับ บ่ได้ใส่คือปีที่แล้วครับพี่น้อง ปีที่แล้วยังใส่แบบ สิบห้าวันครั้งครับ ปีนี้ใส่ ปีนี้ใส่ สิบวันครั้งครับพี่น้อง บางทีครับเริ่มนี่ครับเห็นบ่ครับพี่น้องควันมันเริ่มงอแล้วครับพี่น้องนี่ต้นนี้โยงประมาณ เจ็ดสิบมือครับนี่ งามแล้วก็ทีนี้มาแก้ฟางครับ ควันเพิ่นงอเพิ่นขยายเนี่ยขยายผู้ครับพี่น้อง ตอนนี้โยงตอนที่จริงก็อยากโยงตอนนี้แหละครับมันใหญ่แล้วแปดสิบมือเริ่มแล้ว โยงส่วงหกสิบมือนั่นครับ ส่วนนั้นก็เป็นยังคือโยงครับมันล่มครับ ก็เลยโยงไว้บางอันก็ขวนสีกเลยครับพี่น้อง อืม ถ้าถ้าโยงช่วงนี้ก็ ก็ ฟางขวนก็สิบ่งอแห้งนะครับเพราะว่า เพิ่นก็เริ่มขยาย จะเต็มที่แล้วนะพี่น้องนี่ช่วงนี้เบ่งผู้ครับพี่น้อง เบ่งผู้พวมเนี่ย มันก็แล้วแต่สูตรนะครับพี่น้อง สูตรช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ก็ใส่สูตรนี้ จนเก็บผลผลิตเลยนะครับ จาก หกสิบมือมา หาสิบมือมาใส่มาครับ ใส่สูตรสิบห้า ห้า ยี่สิบห้านี่แหละครับพี่น้อง เกษตรทฤษฎีใหม่กับมาอัปเดตเกี่ยวกับใส่ทุเรียนนี่แหละครับพี่น้องแต่ว่าปีนี้ก็ ภารกิจหลายอย่างครับพี่น้องก็เลยบ่ได้ไปถ่ายสวน ได้หลายสวนให้พี่น้องเบิ่งครับ กะเบิ่งสวนช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ไปก่อนครับปีนี้ทุเรียนกะ ถือว่า ใบบ่งามนะพี่น้องรอบนี้ครับ ปีหน้าก็จังเก็บผลผลิตแล้วก็จังฟื้นต้นไม้ครับฟื้นฟูไม้ครับ อืม ฟื้นทั่วดึงใบไม้เฮ็ดใบไม้ครับพี่น้องเพราะว่าเจอวิกฤตหนักเจอพายุนะครับพี่น้อง กะไข่กลัวเฮาแล้งอยู่แล้วครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องทั้ง ชุมพรก็เป็นกำลังใจให้ครับการเฮ็ดทุเรียนครับ อยู่นี่ก็เป็นน้ำบาดาลครับ เฮาก็แนมไปเห็นกันครับบาดน้ำบาดาลครับ สูบขึ้นมาก็หดบ่ฮู้ว่าน้ำใต้ดินมันสิมีหน่อยมีหลายเฮาก็บ่ฮู้กันครับ คือปีนี้มันแล้งนะครับพี่น้อง เฮาก็บ่ฮู้กันว่าน้ำใต้ดินมันมีหน่อยมีหลายแต่ว่าสูบขึ้นมาก็บ่หดเลยนะครับพี่น้อง แนมบ่เห็น เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับสำหรับทุเรียนปีนี้ถือว่า วิกฤตครับ แล้งนะครับพี่น้อง อยู่นี่กำลังตกสองเทียนะครับที่ยังแห้งเนี่ยก็แค่นั้นครับ มันก็หดต่อหดต่อวันเว้นวันนะครับพี่น้อง ครับเกษตรทฤษฎีใหม่กะ ขอจบไปซ้ำนี่แหละครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจครับ